ในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ชาวกรุงศรีอยุธยามักคุ้นและเจนตาที่ได้เห็นกระบวนแห่พระราชสารของกษัตริย์ต่างพระนครที่ล่องขึ้นมาตามลำน้ำอย่างตื่นตาตื่นใจ เสียงปืนใหญ่ยิงสลุดรับ กระบวนแห่อันวิจิตรเข้าเทียบที่ท่าประตูชัยแล้วแห่แหนเข้าสู่พระราชวัง ในขั้นอัศจรรย์ชาวกรุงเก่า และคำให้การขุนหลวงหาวัด ครั้นเพลิงไหม้พระที่นั่งมังคลาภิเษก พระนารายณ์เมื่อครั้งเป็นพระโอรสเสด็จไปช่วยดับไฟ ผู้คนข้าราชบริวารต่างเห็นเป็นสี่กร อัศจรรย์ในบุญญาธิการยิ่ง ข้าราชการที่เห็นพระองค์ที่ช่วยดับเพลิง จึงพากันขนานพระนามว่าพระนารายณ์ เมื่อพระชนได้ห้าพรรษาและเก้าพรรษาขณะเล่นน้ำ พระองค์ทรงถูกอัศนีบาทถึงสองครั้ง ที่พระราชวังบางปะอิน พวกพระพี่เลี้ยงนางสนมสลบหมดสิ้น แต่พระองค์ไม่เป็นไรแม้แต่น้อย